นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ ชัยยันตุภวังชัยมังคละชัยมหามงคลปุณเป็นดีลำเลิศ วันนี้ประเสริฐพร้อมลือซาเท่าคุณมุนมาพัมพร้อมมาซอยน้อมรับควันมารดากูมาลานุ่มน้อย นาซื่นซอยโสภาบัดนี้จางพันละนา แต่เจ้าเอากำเนิดเกิดในท้องแม่มารดา หลายวันมาบ่น้อยนับอ่านได้เข้าเขต10 เดือนแม่เจ้าเลยสะเทือนปวดท้อง พี่น้องแลนมาหาตายายแลนมาลำแม่เจ้าปวดท้องอยู่เฮหน สาลาวนแล้วลูกนังจับทองดินสีสุกสีเสือนอนกิ่งเกือนไปมา ใจมันดาเหมือนจางลูดลมเจ้าจึงมุมจากท้องแม่มันดา ปีนยิ่งตกหงายเป็นไส้ตกขวแม่เจ้าพวงงมหัว มือขั้วตัดสายแห่แม่เจ้าจึงล้างอาบสงสีแพ้พื้นที่เอามาตุ่ม แล้วใส่ดงไปพอกผีพายผีปลาผี นกเขา มันหูห้องกู กู กูกู กูกู แม่ลูกสู่มาเอาเดียวนี้ ตั้งแต่นี่เมื่อนาลูกกูแม่จึงยกใส่อูนอนอยู่คิงไฟ หวยเจ้าไป ตีต่อตีตอนนะ แม่เจ้ากินน้ำห้อนปากเปื่อยปากแดงไฟลูกแห้งแม่เจ้าแห้งหอนแม่เจ้าอ่อนอ่อรันถวยมือจะป่วยพองกินน้ำห่อนทุกยาผ่อนดอมลูกบุตรตางกูมาลา ยคนเจ้าจงมาสู่ ให้เจ้ามานอนอูใส แพงยามมือแรงยาได้อ่อนแม่ แม่เจ้าจึงยกใส่อูใส่ฝายแม่เจ้าจึงใหญ่ใส่อูใส่ไหม เพิ่นผู้ดีนอนอูใส่ฝ่ายเจ้าผู้หายนอนอูใส่ไหม แม่เจ้าจึงกวยจงใจห่ออันนี้ตั้งแม่นพ่อบิดาเจ้าแล้ว อันนี้ตั้งแม่นแม่มารดาเจ้าแล้วนุ่มแม่ห่าวแม่เอาเจ้ามากินแพ้พื้นที่เอามาห่มตุ่ม อุ้มเอาเจ้าไปเล่นอยู่จอนคอนจอนคอนแม่เจ้ากอมเจ้านอน อยู่นี้นี่ นำพ่อเจ้าไปให้ได้ใครมาตอนเจ้าแล้ว แม่เจ้าเลี้ยงมอนพองเอาลูกกินนม สมเจ้าอยู่ถูกคำเศร้า แล้วจึงใส่ซื้อลูกแจ่มเจ้าว่าเท้าก้อนคำ เป็นลูกคำลูกคูนของบิดามารดาแต่เขา จึงเฮียขวัญลูกแก้วแม่ให้มาหงว่าเอหิตาตาปิยาพุตตา อัมมาปิยาทิตาปุเรธามามาปารมิงหาทายังเมปิสันเจถากรุธา วาจนังมามาดุราลูกหักแม่ บุตรแพ้กว้างบารมีจงมา เสวยความยินดีกับญาติพี่น้อง ทางพวกพ้องและวงวานว่ามาเยอะควัน ให้เจ้ามานอนอูใสใหม่มาส่งผ่านสมัยปืนพอง มาสมมุกแก้วซองดอมมันดามาสมมาลา ดอมพ่อแม่ ว่ามาเยือควัน ขวัญเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้าใหญ่เพียงลุงให้เจ้าสูงเพียงป่า ให้เจ้าจำเลื่อนนาอยู่สวัสดีว่ามาเยอะควัน ยมาอยู่มุงดอมมอนนะ มาอยู่นอนดอมพ่อแม่ให้เจ้ามาเป็นแก่เจริญความยินดี ว่ามาเยอะพัน ขวัญลูกเจ้าก็ให้เล่นมาลีลาขวัญมารดาก็ให้มาลีลาย มาอยู่ค่ายเฮียงหัวบุตตาให้มาส่งมาลาดอมผัวทางลูกน้อย ว่ามาเยอะขวัญ ให้เจ้ามันปานแผ่นหินแดงให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาด ให้เจ้ามันปานเหลี่ยมอ่านเสาสุเมน ใหญ่เพียงต่ออย่าได้หักใหญ่เพียงหลังอย่าได้ควรอย่า ได้ มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่า อย่าได้เท่าเก่าเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนนานอย่าได้ถอยเท่า ตามตัวเท่า5,000 วันสาก็ขาดทุน